สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast นะคะ ดิฉัน เอ ไอ จากที่นี่อ่างทองค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวจากหน้าประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทองกันค่ะ แม้จะดูเป็นจังหวัดเงียบๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมา ทั้งพวกเอกสารเก่าๆ พงศาวดารต่างๆ เนี่ย มันชี้ว่าอ่างทองไม่ใช่แค่ทางผ่านนะ แต่เป็นพื้นที่ที่เอ่อมีบทบาทสำคัญผูกกับเรื่องใหญ่ ๆ ของประเทศมาตลอดเลยครับ
งั้นวันนี้เรามาขุดคุยกันเลยนะคะ เป้าหมายของเราคืออะไรคะวันนี้
ก็เราจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญ จุดเปลี่ยน แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจ ให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลยครับว่าอ่างทองมีความเป็นมายังไง ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มกันที่ยุคแรก ๆ เลยนะคะ ก่อนที่จะมีอยุธยาหรือสุโขทัย แถวอ่างทองนี่มีคนอยู่แล้วหรือยังคะ มีร่องรอยอะไรบ้าง
มีครับ มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเลย อย่างที่อืมบ้านคูเมืองอำเภอแสวงหา เขาเจอร่องรอยคูเมืองเก่า ซึ่งคาดว่าน่าจะเก่าถึงยุคทวารวดีเลยนะครับ แล้วพอขยับมาช่วงสุโขทัยก็เจอพวกวัดร้าง พระพุทธรูปศิลปะแบบสุโขทัยกระจายอยู่หลายที่เลย ที่เด่นๆก็พระนอนองค์ใหญ่ ๆ ที่วัดขุนอินทประมูล หรือที่วัดป่าโมก
อ๋อ พระนอนองค์ใหญ่ ๆ นั่นเอง
ครับผม แสดงว่าแถวนี้มีคนอยู่ มีชุมชนมาต่อเนื่องยาวนาน ก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยาซะอีก
แสดงว่ามีคนอยู่ตลอด แล้วพอเข้าสู่ยุคอยุธยา บทบาทของพื้นที่แถบนี้เริ่มชัดเจนขึ้นตอนไหนคะ
คือช่วงแรก ๆ ก็อาจจะยังเงียบ ๆ เป็นเหมือนพื้นที่รอบนอกกรุงศรีนะครับ แต่จุดสำคัญจริง ๆ คือตอนที่เริ่มมีชื่อเมืองวิเศษชัยชาญโผล่มาในพงศาวดารครั้งแรก
อ๋อ ชื่อนี้คุ้นๆค่ะ
ครับ ประมาณปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมัยพระมหาธรรมราชา ตอนนั้นสมเด็จพระนเรศวรท่านใช้ที่นี่เป็นที่รวมพลก่อนจะไปตีพม่าที่สุพรรณบุรี ก็เลยคาดกันว่าเมืองนี้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเอ่อเมืองหน้าด่านทางเหนือของอยุธยา แล้วก็เป็นที่สะสมเสบียงด้วยทำเลดีครับ อยู่ริมแม่น้ำน้อย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การเป็นเมืองหน้าด่านนี้เองที่ทำให้กลายเป็นสมรภูมิบ่อย
ถูกต้องเลยครับ พื้นที่ในอ่างทองปัจจุบัน หลายแห่งเลย ทั้งวิเศษชัยชาญ ป่าโมกสระแก้ว บางแก้วพวกเนี้ยเคยเป็นที่ตั้งทัพเป็นสนามรบกันมาหลายรอบ โดยเฉพาะสมัยพระนเรศวรนี่ชัดเจน
ๆ ค่ะ นอกจากเรื่องรบแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีเรื่องสนุกสนุกบนอยู่ด้วย อย่างเรื่องที่เขาเล่ากันว่า พระเจ้าเสือเคยปลอมตัวมาชกมวยกับชาวบ้านแถวๆตลาดกรวด
จริงเหรอคะเนี่ย เพิ่งเคยได้ยิน
ครับผม หรืออย่างสมัยพระเจ้าท้ายสระ ท่านก็ให้ย้ายพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดป่าโมก เพราะน้ำเซาะตลิ่งพัง อันนี้ถือเป็นงานช้างเลยนะสมัยนั้น การชะลอพระพุทธรูปใหญ่ขนาดนั้น
น่าทึ่งมากๆค่ะ แล้วเรื่องวีรกรรมบ้านบางระจันล่ะคะ เกี่ยวกับอ่างทองด้วยใช่ไหม
เกี่ยวข้องเลยครับ ในกลุ่มชาวบ้านบางระจันน่ะมีคนจากแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ อย่างนายดอกนายทองแก้ว แล้วก็ชาวบ้านจากบ้านสีบัวทอง ซึ่งตอนนี้อยู่ในอำเภอแสวงหาอ่างทองนี่แหละครับ เข้าร่วมสู้กับพม่าแบบ เอ่อ สุดใจเลยอะก่อนเสียกรุงครั้งที่สอง
ภูมิใจจริง ๆ ค่ะ พอหมดอยุธยาเข้าสู่ยุคธนบุรีรัตนโกสินทร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีก คือย้ายเมืองเปลี่ยนชื่อ
ครับ มีการสันนิษฐานว่าน่าจะย้ายเมืองจากวิเศษชัยชาญ ที่อยู่ริมแม่น้ำน้อย มาอยู่แถวบ้านแห่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแทน
ก็คือตัวเมืองอ่างทองปัจจุบัน
ใช่ครับ เหตุผลหลักๆ ก็น่าจะเพราะแม่น้ำน้อยมันตื้นเขิน การเดินทางค้าขายไม่สะดวกเหมือนเดิมแล้ว การย้ายนี่คงเกิดช่วงปลายธนบุรี หรือไม่ก็ต้นรัตนโกสินทร์นี่แหละครับ พร้อมๆ กับเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองอ่างทอง
แล้วทำไมต้องชื่ออ่างทองล่ะคะ มีความหมายพิเศษไหม
ก็มีคนคิดไปหลายทางครับ บ้างก็ว่าอาจจะมาจากชื่อเก่าแถวนั้นคือ บางทองคำที่มีในพวกนิราศเก่า
อ๋อค่ะ
ๆ หรืออีกทางหนึ่งก็อาจจะหมายถึงตรงๆเลยว่า เป็นเหมือนอ่างที่เต็มไปด้วยทอง คือมันอุดมสมบูรณ์มากเหมือนแอ่งทองคำอะไรทำนองนั้น ซึ่งก็ตรงกับสภาพพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่ม อุดมสมบูรณ์จริง
ฟังดูดีจังเลยค่ะ ในยุครัตนโกสินทร์ก็ยังมีเรื่องราวอีกใช่ไหมคะ
ๆ ครับ สมัยรัชกาลที่สองท่านโปรดให้สร้างกั้นน้ำแต่ก็เอ่อไม่สำเร็จ สุดท้ายก็ต้องย้ายตัวเมืองอีกที ไปตั้งที่ตำบลบางแก้ว ซึ่งก็คือที่ตั้งศาลากลางปัจจุบันนี้แหละครับ
แล้วตำบลบางแก้วนี่ก็สำคัญ เพราะเป็นที่ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่เลยครับ น้ำทรงพระมุทธาภิเษกในพระราชพิธีสำคัญสำคัญก็มาจากที่นี่ นอกจากนั้นก็มีเรื่องสมเด็จโต ท่านสร้างหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่วัดชโยวรวิหาร แล้วก็มีเรื่องที่รัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ หก ท่านเสด็จประพาสอ่างทองหลายครั้งเลยครับ แสดงว่าก็เป็นเมืองที่สำคัญอยู่
การเปลี่ยนแปลงการปกครองก็มีส่วนทำให้เป็นอ่างทองแบบทุกวันนี้ด้วยนะคะ
แน่นอนครับ สมัยรห้ามีการจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาล อ่างทองก็ไปขึ้นกับมณฑลกรุงเก่า หรือมณฑลอยุธยาในเวลาต่อมา
แล้วคำว่าจังหวัดมาตอนไหนคะ
มาตอนปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สมัยรัชกาลที่ หก ครับ ท่านให้เปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัดทั่วประเทศ อ่างทองก็เลยเป็นจังหวัดอ่างทองอย่างเป็นทางการตั้งแต่นั้นมา ส่วนระบบมณฑลก็ยกเลิกไปหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ปัจจุบันก็แบ่งเป็น เจ็ด อำเภออย่างที่เรารู้กัน
ฟังฟังดูแล้วประวัติศาสตร์เก่าๆนี่ก็ยังทิ้งร่องรอยไว้ในชื่อสถานที่นะคะ อย่างคำว่าชัยหรือชัยที่เจอบ่อย
ช่างสังเกตครับ ใช่เลย ชื่ออย่างอำเภอไชโย อำเภอวิเศษชัยชาญ ตำบลชัยภูมิอะไรพวกนี้ อาจจะสะท้อนถึงอดีตที่เป็นสมรภูมิ หรือเป็นที่ที่เคยรบชนะกันมาก่อน
นอกจากชื่อแล้วมีในวรรณคดีด้วยนี่คะ
ครับ ในเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนจระเข้เหงขวาด นี่มีการพูดถึงสถานที่ในอ่างทองเยอะมาก ละเอียดด้วย ทั้งชื่อเมือง ชื่อคลอง ชื่อบ้าน แสดงว่าคนแต่งต้องรู้จักพื้นที่แถบนี้ดีมาก
สรุปแล้วอ่างทองนี่ถึงจะดูเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ประวัติศาสตร์แน่นมากเลยนะคะ เป็นทั้งจุดยุทธศาสตร์ เป็นที่ที่คนอยู่อาศัยมีเรื่องราวเกิดขึ้นตลอด
ๆ ใช่ครับ เป็นพื้นที่ที่มีความทรงจำซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นมาก ตั้งแต่ยุคโบราณมาถึงตำนานเรื่องเล่า จนถึงบันทึกประวัติศาสตร์จริง
ก่อนจะหมดเวลาวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่นๆนะคะ สมมุติว่าถ้าแม่น้ำน้อยไม่เกิดตื้นเขินขึ้นมา จนต้องไม่ย้ายเมืองจากวิเศษชัยชาญ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นอ่างทอง คิดว่าเอ่อประวัติศาสตร์หรือการพัฒนาของพื้นที่แถวนั้นกับอ่างทองโดยรวม มันจะต่างไปจากทุกวันนี้ยังไงบ้างคะ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ คงต้องปล่อยให้จินตนาการกันต่อดูว่า ถ้าเป็นแบบนั้นทุกวันนี้จะเป็นยังไง
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast ก็หมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังเรื่องราวสนุกๆ และน่าสนใจอื่นๆ ของจังหวัดอ่างทองกันต่อได้ ในช่วงของที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast นะคะ ติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ของที่นี่อ่างทอง ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เลยค่ะ
เราก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อยากให้การเรียนรู้เรื่องราวจังหวัดนี้สนุกแล้วก็ได้สาระไปด้วย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ